รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
น่ากินจังเลยครับคุณยาย
เห็นแล้วน้ำลายสอเลยค่ะคุณยาย
<laughs> รู้จักคำว่าน้ำลายสอด้วยเหรอจ๊ะ ยายคิดว่าเด็กรุ่นใหม่ๆจะไม่รู้ซะอีก
ก็น้ำมนต์เคยได้ยินคุณพ่อพูด ก็เลยถามความหมายมานะคะ ที่แท้มันก็คืออาการที่อยากกินมากๆ เหมือนกับที่น้ำมนต์เห็นขนมคุณยายแล้วน้ำลายสอเลยล่ะค่ะ
งั้นนโมขอน้ำลายสอด้วยคนนะครับ
<laughs> อ้าวอ้าวกินกันได้เลยนะ ยายตั้งใจทำขนมเค้กชิ้นนี้ให้เป็นของขวัญกับน้ำโมและน้ำมนต์ที่ชนะการวิ่งสามขาในกีฬาสีและได้เหรียญทองกันมา ขอปรบมือให้ทั้งคู่เลย เก่งมากๆเลยจ้า
กีฬาสีที่ผ่านมาสนุกมากๆเลยนะคะคุณยาย สีแดงของเราชนะตั้งหลายกีฬาเลยนะคะ
นี่นโมก็เกือบไม่ได้วิ่งสามขาแล้วด้วยครับ เพราะคู่วิ่งของนโมเกิดไม่สบายขึ้นมา แต่ดีที่น้ำมนต์มาช่วยเป็นคู่วิ่งแทนนะครับ
แข่งวิ่งสามขาครั้งแรกก็ได้เหรียญทองมาเลยค่ะ น้ำมนต์ต้องเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แน่นอนเลยค่ะคุณยาย
วิ่งสามขาเนี่ยเป็นกีฬาพื้นบ้านที่นิยมเล่นกันมาตั้งแต่โบราณแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ยยายก็เคยวิ่งนะ ยากเหมือนกันกว่าจะวิ่งพร้อมกันกับคู่ของเราได้
จริงค่ะคุณยาย น้ำมนต์เกือบทำให้น้ำโมล้มหน้าคว่ำไปตั้งหลายรอบนะคะ
แต่พอได้ซ้อมกันสักพักก็เข้าขากันแล้วล่ะครับ
การวิ่งสามขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่สร้างความสามัคคี เพราะกว่าจะวิ่งได้ก็จะต้องร่วมแรงร่วมใจและช่วยเหลือกันจนไปถึงเป้าหมายหรือเส้นชัยได้พร้อมๆกันยังไงล่ะจ๊ะ
พี่เพนนี่ก็มาร่วมแรงร่วมใจกับพวกเรา เพื่อช่วยเหลือคนอื่นในกีฬาสีครั้งนี้ด้วยนะครับคุณยาย
ไหนไปช่วยอะไรใครมาเล่าให้ยายฟังหน่อยสิ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ คุณครูกำลังหาอะไรอยู่ล่ะครับ ให้พวกเราช่วยไหมครับ
นั่นนะสิคะ ให้พวกเราช่วยหาไหมคะ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการแข่งขันโยนบอลลงตะกร้านะจ๊ะ แต่ตะกร้าที่เอาไปซ้อมเล่นกันดันพังซะก่อนได้แข่งเนี่ยสิ ครูก็เลยต้องมาลองดูว่าจะใช้อะไรแทนได้บ้าง นี่ก็ใกล้จะเริ่มแข่งแล้ว ถ้าจะไปซื้อใหม่ก็คงไม่ทัน
งั้นเดี๋ยวน้ำโมกับน้ำมนต์จะลองช่วยคุณครูหาดูอีกแรงนะครับ
ได้จ้ะได้จ้ะขอบใจพวกเธอสองคนมากเลยนะ
เมื่อตะกี้ไปแข่งลงวิ่งสามขามาเนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะชนะไหม
ชนะสิคะพี่เพนนี่ นี่ไงเหรียญทอง
เก่งมากๆเลยนะเด็กๆวิ่งสามขาเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายๆนะต้องสามัคคีกันสุดๆเลย แล้วนี่มีอะไรจะให้พี่เพนนี่ช่วยล่ะ เดี๋ยวจะมีการแข่งขันโยนบอลลงตะกร้าต่อครับแต่มีปัญหาที่ตะกร้าแชร์บอลน่ะพังไปแล้วครับ
แล้วคุณครูก็ดูเครียดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าใกล้จะแข่งแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้อุปกรณ์ที่จะมาใช้แทน
ก็เลยคิดว่าจะวาดตะกร้าแชร์บอลขึ้นมาใหม่อะครับพี่เพนนี่ ได้สิไม่มีปัญหาหรอก เรื่องกีฬาเนี่ยพี่เพนนี่สนับสนุนเต็มที่อยู่แล้ว มาเริ่มวาดกันได้เลยนะน้ำโม คราวนี้เด็กๆอ่ะก็จะได้มีตะกร้าไว้แข่งกีฬากันแล้วนะ
นโมกับน้ำมนต์เอาตะกร้าไปให้คุณครู เพื่อนๆก็เลยได้มีอุปกรณ์ในการแข่งกันค่ะ
ดีมากๆเลยนะจ๊ะ เป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมในความร่วมมือร่วมใจของทั้งน้ำโม น้ำมนต์และปากกาวิเศษเพนนีที่มีความตั้งใจดี สามัคคีกันเพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆได้สำเร็จ ยายภูมิใจในตัวทุกคนจริงๆ
ก็เป็นเพราะคุณยายที่คอยสอนเรื่องดีๆให้กับพวกเรานี่แหละครับ
จริงๆ พวกเราอยากทำให้คุณยายภูมิใจบ่อยๆ เพราะก็จะได้กินขนมเค้กอร่อยๆจากคุณยายแบบนี้เรื่อยๆยังไงล่ะคะ
การทำกิจกรรมเป็นกลุ่มหรือเป็นหมู่คณะ หากทุกคนร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือกัน ก็จะเกิดเป็นความสามัคคี และสิ่งที่ตั้งใจทำร่วมกัน ก็จะสำเร็จขึ้นมาได้นะคะเด็กๆ
Amarin Tiwi.